เรื่องการนิพพานของพระโคธิกะ เตสังสัมมันนสีลานัง อัปปมาทวิหาลินัง สัมมทัญญาวิมุตตานัง มาโลมัคคังณวิทติ มารย่อมหาไม่พบซึ่งทางของท่านผู้มีศีลสมบูรณ์ ผู้อยู่ด้วยความไม่ประมาทผู้หลุดพ้นเพราะรู้ชอบ ตามพระพุทธภาษิตนี้ได้ทำอันเป็นเหตุให้มารตามหาไม่พบสามประการคือ 1. ความมีศีลสมบูรณ์ 2. การอยู่ด้วยความไม่ประมาท 3. ความหลุดพ้นเพราะรู้ชอบ ความเป็นผู้มีศีลดีของภิกษุนั้นเป็นเหตุแห่งความเลื่อมใสของผู้ที่ยังไม่เลื่อมใสทำผู้เลื่อมใสอยู่แล้วให้เลื่อมใสมั่นคงยิ่งขึ้น ทำปัจจัยที่ทายกถวายให้มีผลมากเป็นอุบายรักษาพระศาสนาให้ยั่งยืนทำตนให้พ้นจากเวรและเป็นบันไดก้าวสู่สวรรค์และนิพพานอันเป็นสถานที่มารไม่สามารถหาให้พบได้ความไม่ประมาท การอยู่ด้วยความไม่ประมาทก็คือ อยู่ด้วยการมีสติอยู่ทุกเมื่อทุกอิริยาบถ ความหลุดพ้นเพราะรู้ชอบ ความรู้ชอบนั้นคือรู้ตามเป็นจริงในสิ่งทั้งปวงไม่ยอมให้สิ่งใดลวงได้ตัวอย่างเช่นรู้สิ่งไม่เที่ยงว่าไม่เที่ยงรู้สิ่งอันเป็นทุกข์ว่าเป็นทุกข์ หากรู้วิปริตไปวิปลาสไปเรียกว่ารู้ไม่ชอบเมื่อรู้ชอบอยู่สม่ำเสมอย่อมหลุดพ้นได้ผู้ประกอบด้วยคุณสมบัติสามประการดังที่กล่าวมาแล้วมารย่อมหาไม่พบ มารนั้นแปลว่าผู้ล้างผลาญคุณงามความดีเช่นกิเลสมารเป็นต้น ในเรื่องนี้พระศาสดาทรงปรารภการนิพพานของพระโคธิกะ แล้วมารเที่ยวตามหาวิญญาณของท่าน มีเรื่องย่อดังนี้ สมัยหนึ่งพระพุทธเจ้าประทับอยู่ที่วัดเวฬุวันเมืองราชคฤห์ สมัยนั้นพระโคธิกะทำความเพียรอยู่ที่ถ้ำกาลศิลาข้างภูเขาอิสิคิลิ ท่านทำความเพียรจนได้เจโตวิมุตติความหลุดพ้นเป็นครั้งคราวเช่นตทังคะวิมุตติและวิคัมพนะวิมุตติแต่วิมุตตินั้นต้องเสื่อมไปเพราะโรคอันเรื้อรังประจำสังขารบางอย่างของท่าน ถึงกระนั้นท่านก็พยายามเรื่อยไปบางคราวยังฌานชั้นที่สองที่สามให้เกิดขึ้นแล้วเสื่อมไปอีกถึง6 ครั้ง พอถึงครั้งที่7ท่านคิดว่าเราเสื่อมจากฌานถึง6 ครั้งแล้ว คติของผู้เสื่อมฌานเป็นของไม่แน่นอนคราวนี้เราจะทำฌานให้เกิดขึ้นแล้วจะฆ่าตัวตายเพื่อไม่ให้ฌานเสื่อมไปเสียก่อน คิดดังนี้แล้วจึงนำมีดโกนมาวางไว้บนเตียงเพื่อจะตัดก้านคอ มารเห็นอาการของพระโคธิกะเช่นนั้นจึงคิดว่า ภิกษุนี้นำสัตรามาเพื่อปลงชีวิตของตนภิกษุเช่นนี้ย่อมหมดอาลัยในชีวิตเธอเริ่มตั้งวิปัสสนาแล้วอาจบรรลุอรหัตผลได้ถ้าเราจักห้ามเธอเธอก็จะไม่เชื่อเราอย่ากระนั้นเลยเราจักทูลให้พระศาสดาทรงห้าม คิดดังนี้แล้วปลอมตนเข้าไปเฝ้าพระศาสดากราบทูลว่า ข้าแต่พระองค์ผู้แกล้วกล้าและมีบุญมากข้าพระองค์ขอถวายบังคมพระยุคลบาทบัดนี้สาวกของพระองค์ชื่อโคธิกะกำลังจะฆ่าตัวตายขอพระองค์ทรงห้ามเถิดข้าแต่พระองค์สาวกนี้ของพระองค์เป็นผู้ยินดีในศาสนายังไม่ได้บรรลุธรรมอะไรเลยจะพึงทำกาละเสียก็กระไรอยู่ขอพระองค์ทรงห้ามเถิด ขณะเดียวกันนั้นพระโคธิกะนำสัตรามาทำฌานให้เกิดขึ้นแล้วเจริญวิปัสสนาท่านได้บรรลุเป็นอรหันต์พร้อมด้วยสิ้นชีวิต พระศาสดาทรงทราบโดยตลอดและทรงทราบว่าผู้มาทูลพระองค์นั้นเป็นมารจึงตรัสว่าปราชญ์ทั้งหลายเป็นอย่างนี้คือไม่อาลัยในชีวิตโคธิกะถอนตัณหาพร้อมทั้งรากเหง้าขึ้นได้แล้วปรินิพพานแล้ว พระผู้มีพระภาคมีภิกษุสงฆ์เป็นอันมากแวดล้อมเสด็จไปสู่ที่อยู่ของพระโคธิกะขณะนั้นมารเที่ยวแสวงหาวิญญาณของพระโคธิกะอยู่ว่าวิญญาณนั้นไปอยู่ณที่ใดเมื่อไม่อาจแสวงหาให้พบได้จึงแปลงเพศเป็นกุมารน้อยถือพิณสีเหลืองเข้ามาเฝ้าพระศาสดาและทูลถามว่าวิญญาณของพระโคธิกะอยู่ที่ใดหนอ พระศาสดาตรัสตอบว่า ภิกษุชื่อโคธิกะเป็นปราชญ์มีศีลสมบูรณ์ยินดีในฌานมีความเพียรทั้งกลางวันกลางคืนไม่ใยดีต่อชีวิตชนะเสนาแห่งมัจจุราชได้แล้วไม่มาสู่ภพนี้อีกเธอถอนตัณหาพร้อมทั้งรากเหง้าได้ปรินิพพานแล้ว มารได้ยินดังนั้นเสียใจเศร้าโศกแล้วหายไป พระศาสดาตรัสว่า มารผู้ลามกต้องการอะไรด้วยวิญญาณของพระโคธิกะคนอย่างมารแม้ตั้งร้อยตั้งพันก็ไม่อาจแสวงหาที่เกิดของกุลบุตรเช่นโคธิกะได้ ดังนี้เราตรัสพระคาถาว่าเตสังสัมปันนะสีลานัง อัปปมาทวิหาลินัง สัมมทัญญาวิมุตตานัง มาโลมัคคังนวิทติ มารย่อมหาไม่พบซึ่งทางของท่านผู้มีศีลสมบูรณ์ผู้อยู่ด้วยความไม่ประมาทผู้หลุดพ้นเพราะรู้ชอบ ผู้ประกอบด้วยคุณสมบัติสามประการดังที่กล่าวมานี้ มารย่อมหาไม่พบ